ไฟซี่ ch หรือจะมาสอนฟาร์ม map swordburst 3ซึ่งเป็น map ที่ผมกำลังติดอยู่ครับฮะซึ่งแล้วเราเกิดมาปุ๊บเนี่ย เราไม่ได้เคียวแบบที่ผมถือนะครับ เราจะได้เป็นดาบแล้ว ดาบเริ่มต้นนะดาบไหนวะก็มีหลายดาบอะ ก็ไม่รู้นะ ให้หลังจากนั้นเนี่ยให้ซึ่ง หลังจากนั้นเนี่ยให้เรามาคุยกับไอ้ตัวนี้ ซึ่งก็ ให้เราฟาร์มไปเรื่อยๆ เลยนะคน quest ตรงนี้เลย ดีตรงหมูป่าไปจน ไฟฟ้าตรงนี้ไปแล้วจะถึงเลเวล3คือความจริงถึงแค่เลเวล2เราก็ไปย้ายตรงนู้นไปได้เลยแต่ถ้าเราไปถึงเลเวล3เนี่ยไปจะเราสามารถเรา skip quest ได้เลย เราจะมาสอนวิธีการเล่นเบื้องต้นด้วยก่อน ก็คนซึ่งกดถ้าในคอมมันกด Q ก็คือ dash นี่ และกดกระโดดสองครั้งเข้ากับ double jump อ่ะ โอเค หน้าเมนูก็จะมีเป็นอาวุธโอ้โหมีเยอะจังวะ อาวุธมี ไม่ใช่ดินี่คือทั้งหมดนี่คืออาวุธ นี่ก็คือก็ ใช้ได้อะใช้ได้นี่หว่าโอเคใช้ไป เขาคือก็วัตถุดิบก็คือที่เราไป craft มาอันนี้ก็คือฟัดคีย์และนี่ก็คือเครื่องสำอางผมไม่มันก็คือชุด costume มาเลยคนพูดมันหาจากไหน เดี๋ยวผมขอลอง test damage เคียวหน่อย หาคนที่ test หมูป่าก็400อันนี้คือเข้าหมูป่าทีละ400เลยเหรอ แรงจังวะ ไม่รู้ต้องไปลอง test กับมันโอเคระยะที่เราฟาร์มครบฟาร์มถึงเวลที่3ให้ตามทางเลยนะทุกคน สัตว์ที่อันนี้ก็คือฟาร์มได้จากโลกที่2เลยทุกคน ซึ่งเดี๋ยวเราค่อยสอนฟาร์มที่โลกที่2หรือฟาร์ม2นะทุกคน เราก็เดินมาเรื่อยๆนะทุกคนนี่เราก็จะเจอกับหมู ไม่ใช่ดิไม่ใช่เราก็จะเจอกับกล่องนี้เราก็เปิดไปขอแวะตีบวกอาวุธแป๊บหนึ่งนะทุกคน โอเคเรียบร้อย ตอนนี้เคียวผมน่าจะแรงขึ้นนะให้เรามาเปิดเสาวาร์ปกันก่อนเลยแล้วก็บินมา สำหรับคนที่ฟาร์มถึงเลเวล2เนี่ยคือจะฟาร์มถึงเลเวล2หรือเลเวล3ก็ได้ถ้าเราให้สัตว์ให้เรามาฟาร์มตรงนี้ก่อน1รอบนะทุกคนแล้วให้เรามาทำ quest ระเบิดเท่านี้ก็คือฆ่าเต่าเนี้ย10ตัวจากปกติ <coughs> แรงเกิน จากปกติอะที่เราถ้า quest ปกติฆ่ากี่ตัววะ ถ้า quest ตัวใหญ่ได้จะ3ตัวเอ้ยไม่ใช่น่าจะ10ตัว ที่ตัวดี5ตัวนะคน ไหนก็ไหนแล้วถ้าขอแวะทำ quest หน่อยละกัน โอ้โหเต่าแต่ละตัวคือแบบอยู่โคตรไกลเลย มันก็จะ drop ไปในส่วนของกระดองเต่าด้วยนะทุกคนเอาไว้ค้าเป็นตัวเต่ามัน แล้วก็แร่ amethyst ที่ผมเพิ่งได้เมื่อกี้แล้วกัน นะทุกคน เคียว skill มันโคตรไกลอะดูดิ เนี่ยผมอยู่ตรงนี้ไปจุดต่อไปกันให้เราเดินตามถ้ำมาเลย แล้วเส้นทางก็คือให้เราเข้าถ้ำมานะทุกคน โลกหนึ่งอาวุธที่จะ drop ส่วนใหญ่จะเป็นดาบกับดาบใหญ่นะคนนี่มันก็คือดาบ นี่ก็คือดาบนะดาบที่ไม่ดาบแล้วก็นี่ก็คือดาบใหญ่แล้วมันมีแค่นี้ส่วนคาตานะจะ drop ที่โลกสาม เอ้ยจะ drop ที่โลกสองแล้วเหมือนเคียวเนี่ยจะ drop ตรงจุดฟาฟินิกซ์ด้วยส่วนโลกที่สามเนี่ยจะเป็นเคียวล้วนเลย หลังจากที่เรามาถึงนี้เนี่ยมันก็จะมีของขายอยู่ตรงคุณเป็นเชือกเกาะ เอ้ยตรงนี้มีให้ผมตีบุกได้อู้อะไรอู้เยอะว่ะจ็อกโชว์ได้ <coughs> ตัวนี้เดี๋ยวก็เธอเนี่ยก็มีของขายนะทุกคนนี่ ทุกคน ตรงนี้ก็จะมีที่ค้าสัตว์ขี่ทุกคนซึ่งแต่ซึ่งเราก็หาวัตถุดิบมาตามนี้เลยทุกคน ซึ่งสัตว์ขี่ที่ผมรู้สึกว่าไวที่สุดเนี่ยก็คือจะเป็นหมูป่านะทุกคนน่าผมคือเห็นคนอื่นใช้โคตรไวอ่ะ แล้วส่วนนกฟินเนี่ยก็วัตถุดิบตามนี้เลยคนนก20อันไปฟาร์มที่โลก2คน คนแรกก็หมาป่านะทุกคนฟาร์มตรงนี้เลยวัตถุดิบมันนะทุกคนแล้วลืมอีกบอกอีกอย่างนะทุกคนไอ้ตรงเนี้ย เราสามารถใช้ ก็คือเวลามีสองอันก็คือเราจะซื้อด้วยอันนี้ไม่นีซึ่งใช้เคี้ยวผมไม่รู้ว่าคืออะไรผมจะเรียกมันว่าเคี้ยวหมาป่ากันเคี้ยวหมาป่าแค่1อันหรือจะซื้อด้วยเงิน 2,500 ใช้เคี้ยวหมาป่า10อันซึ่งก็เงินก็เราดูตรงนี้นะ ส่วนคริสตัลเนี่ยผมไม่รู้วิธีหาทุกคนตอนนี้ผมรู้วิธีเดียวก็คือการเติมนะทุกคน ตอนนี้เราก็ฟาร์มตั้งแต่เลเวล4ไปจนถึงเลเวล7นะทุกคน คนลืมบอกเลย จุดตรงฟาร์มเต่าตรงนู้นเนี่ยก็คือฟาร์มหากคุณฟาร์มเลเวล2มาคุณก็ฟาร์มไปอีกฟาร์ม12เลเวลแต่ถ้าคุณฟาร์มเลเวล3มาคุณก็ฟาร์มอีก4เอ้ยอีก1เลเวลดิ นี่ให้เราแล้วหลังจากนั้นให้เราเดินมาตรงนี้เลยตามเส้นทางมาเลยนี่แล้วก็เปิดเสาวาร์ปเลย ตรงนี้มันจะให้เราฟาร์มเขาเรียกว่าไงฟาร์มหมีนะทุกคน มันทั้งหมดประมาณ5ตัวมา5ตัว5ตัวได้5ตัว ไม่รู้ว่ามันคือหมีหรือตัวอะไรนะแต่มันคือหมีมันน่าจะแค่หมีแหละ เราต้องฟาร์มถึงเลเวล7นะทุกคนแล้วก็ตามผมมาผมจะฟาร์มไป แล้วก็ตามผมมา คน ซึ่งจุดนี้ทำเหมือนมันจะโดดเป็นอะไรของมันก็ไม่รู้ด้วยอันไหนวะ อันไหนอะ หนังจากัวไม่น่าอันนี้ไม่น่าใช่ มันคืออันไหนวะ มันดอกวัตถุดิบด้วยเปล่าวะลืมวะผมไม่รู้ โอ้โหเดินเลยให้เราเดินตามเส้นทางมาแล้วทุกคน แล้วพอเรามาถึงตรงนี้มันจะมีสองทางแยกกันนะทุกคนนี่ตรงนี้เลย นี่ทางนี้ก็คือไปจุดฟาร์มบักฮูคิด พาไปจุดฟาร์มต่อไปส่วนก็จะเป็น mini boss ตัวแรกของเรานะผมจะเรียกมันว่าไอโตโร่นะทุกคนเพราะว่ามันเหมือนมากนะทุกคนอันนี้ผมมาให้ดูเลย ก่อนตรงนี้ผมยังไม่ได้เลยเอ้ยหรือได้หรือวะ ได้แล้วดิ แบบนะขออนุญาตปิดไมค์แบบหนึ่งนะทุกคน โอเคผมกลับมาแล้ว เมื่อกี้ทุกคนได้เห็นแล้วนะอ่ะ ทุกคนได้เห็นแล้วว่ามันเหมือนตัวโล่มไม่ว่าเหมือนตัวโล่นะ แล้วคุณเดี๋ยวผมให้ดูอีกก็รอแป๊บ เคียวเนี่ยผมว่ามันครบเครื่องที่สุดแล้วก็คือตีไว damage ก็แรงแต่ผมว่าผมชอบคาตานะมากกว่าพวกคาตานะเนี่ยมันเท่ แล้วดูท่าถือดีแล้วดูท่าเก็บคือแบบเท่ ซึ่งคาตานะเนี่ยผมว่ามันผมว่าผมชอบมันมากกว่า เนี่ยโตโร่บึ้มบึ้มบึ้มเนี่ยครับโตโร่นี่นะครับโตโร่โตโร่ กลับมาใช้เคียวไปเลยดีกว่า ปาดแป้น ก็ปึ๊บนี่ไม่กี่ทีก็ตายแล้วไอโตโร่ตัวไอตัวเนี่ยโอเคนี่แล้วมันก็จะโดดเป็นของตรงนี้นะคน ขึ้นไปแล้วเราก็ไปกันต่อเลย นกฟีนิกซ์มีปีกนะแต่ถามว่าบินได้ไหมไม่ได้ มันบินได้แต่มันไม่ได้บินสูงอะไรขนาดนั้นเนี่ย อันนี้ก็คือจุดฟาร์มจุดใหม่ของเราให้เราเปิดเสาวาไปก่อนเลยคน แล้วผมขี้เกียจเดินมาผมขอเปิดสวาไปอีกฝั่งเลย นี่ฝั่งนี้เลย ให้เรามาทำ quest ตัวนี้นะคนซึ่งเราต้องฟาร์มเนี้ย ตอนเลเวล9ใช่ป่าวะ เออตรง quest ตรงหมีอะให้เราฟาร์มตั้งแต่เลเวล7ฮะฮะฮะ น่าฟาร์มตั้งแต่เลเวล7มั้ง น่าฟาร์มตั้งแต่เลเวล7ถึงเลเวล9แหละมั้ง นะเพราะว่าผมก็ลืมเหมือนกันให้เราหลังจากนั้นให้เรามาทำ quest ตรงนี้หนึ่งอันแล้วเราก็ไปหินระเบิดก็คือตีไอ้โตโร่ตัวเมื่อกี้นะจากนั้นเนี่ยที่มันระเบิดหินแล้วให้เราเดินเข้ามาถ้าผมสอนไม่สนุกก็ขออภัยด้วยนะทุกคน แต่ก็เจอกับ เฟสนะทุกคนเฟส ระยะนั้นเนี่ยเราไม่ต้องคุยอะไรมากเรา quest มันมาเลยเราต้องฟาร์ม เราความจริงอ่ะ เราฟาร์มตัว golem หินเว11ก่อนก็ได้นะหรือเว12ก่อนก็ได้แล้วเราค่อยมานี้เราตีหมูป่าเร็วแสนทั้งหมด5ตัว ผมมีเคล็ดลับในการฟาร์มแล้วก็ไม่บอกตั้งแต่แรกเนาะ เออนะคนดูน่าจะแบบไม่บอกตั้งแต่แรกเวะ นี่ถ้ามันมีตรงนี้เนี่ยให้เราไปเปิดใช้งานเลยให้เรามากด E ตรงนี้ บุมแล้ววันนี้ก็ตีตัวอึดรอไปกันโอ้ดิ ประมาณนี้ซึ่งเราไม่ต้องไปล่าตีให้เราตีเนี้ยแล้วมันจะ spawn มาเรื่อยๆทุกคน บอกไว้ก่อนเลยว่ามัน easy เกิน เอ็ดการตีอันเนี้ย จบแป๊บแล้วขอดู skill ของดาบคาตาก่อนว่าผมเวล 4-5เราสามารถเปลี่ยน skill ได้ขอเปลี่ยน skill ดาบคาตานะแป๊บนึงนะทุกคน นึงแป๊บนึงโอ้ยบักทำเฮียนี่ นี่ดาบคาตานะเอาดาบไฟมาแล้วกันคาตานะไฟเป็นคาตานะซึ่งเดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีหา เอาเกตแพ้แล้วก็ใส่แทนดาบขอลอง skill ก่อนนะทุกคนผู้ใช้ mana 50เลยเหรอวะเพราะกับ skill heal มันก็ไม่ได้บูหวะอะไรขนาดนี้ว่ะ กับเช็คเคียวเหมือนเดิมดีกว่า แม่อย่างที่เราฟังนี้ซึ่งตรงนี้ก็จะมีบอสด้วยนะทุกคนเป็นบอสบังคับจิ้งจอก เดี๋ยวผมไปตีให้ดูก่อนเลย บอสเราเองก็ต้องขอตานี้เลยนะคนซึ่งผมก็มีดาบมันอยู่ก็คือดาบ 10% อันนี้มันไหนวะ มันไหนวะดาบมีเยอะเกินไปนี่อันนี้ นี่เราจะเลือกทำไมวะมันก็อยู่ตรงนี้หรือเปล่าปัญญาอ่อนวะผมเนี่ยปัญญาอ่อน บอสมันตีเขาระวัง skill มันก็พอครับระวัง skill ที่มันจะย่ำกระหม่อมนะทุกคน มันมี skill ที่จะทำการย่ำกระหม่อมเรา เนี่ย skill โอ้ไม่ใช่ เนี่ยนี่แหละการย่ำกระหม่อมนี่แหละมันติด burn ไงมันติด burn ค่อนข้างจะแรงแรง เฮ้ยไหนกันอุ้ยได้กอดด้วยนี่ว่าเอ้ยได้กอดเหรอวะ เราได้อะไรมาไหมเอ้ยได้กอดมันมาว่ะเฮ้ยไปกันดีกว่า แล้วแต่ถ้าเราฟาร์มตัวนี้เนี่ยไปถึงเวลที่20เลยนะทุกคน หรือจะฟาร์มตรงนี้ถึงแค่เวลประมาณเท่าไหร่ดู เท่าไหร่วะเราต้องไปดู quest ต่อไป quest ต่อไป เฮ้ยเรามาถึงแล้วนะทุกคน ให้ไปเปิดเสาวาร์ปเลยเสาวาร์ปอยู่ตรงไหนวะนู่นอยู่นู่นเลย คือตรงนี้เนี่ยเราต้องเวลเท่าไหร่วะเราจะรับ quest เออตัวนี้มีร้านขายของชำด้วยนะทุกคน นี่ให้เราดีมันก็ขายของประมาณนี้เลยนะทุกคน ซึ่งเกมนี้เนี่ยมันมีหลายสายให้คุณเลือกเล่นนะทุกคนจะเล่นสายไหนก็เรื่องของคุณนะทุกคนแต่ผมจะเล่นสายเคียวกับคาตานะ เพราะว่าดาบกับดาบใหญ่เนี่ยผมว่าไม่ค่อยชอบส่วนไอ้ dual wield เนี้ยมันคือเราต้องเติม game pass ก่อนเว้ยทุกคนเราต้องเติม game pass 800 โลถือดาบคู่นะ แล้วฟาร์มงั้นอ่ะถึงเวล15หรือถ้าใครฟาร์มถึงเวล20เนี่ยก็ แล้วเนี่ยก็ให้ตามผมมาเลยอันนี้คือเราจะ run ยาวไปที่เขาไปที่หอคอยละ ซิกแซก หรือฟาร์มนี้ถึงเวล23ก็ได้นะทุกคนเพราะถ้าเวล23เราจะ run ไปตีบอสเลยทุกคน ให้เราเดินตามเส้นทางที่มันมีให้มาเดียทุกคน เดี๋ยวต้นไม้ใหญ่เราก็แค่เดินหลบ เพราะนี่ก็สิ่งที่ควรมีก่อนไปโลกสองเนี่ยก็คือ คุณต้องมีสัตว์ขี่แค่นั้นค่ะเพราะว่าโลกสองทางมันยาวมากแล้วก็กว้างด้วย ไม่เหมือนโลกหนึ่งโลกหนึ่งแป๊บแป๊บเดินแป๊บแป๊บหนึ่งก็ถึงละแต่นี้ไม่น่าแป๊บเลยนะ ต้องรีบเดินแล้ว เฮ้ย อันนี้เรายังนี่ทุกนี่ไงเราเห็นทุกคนเห็นหอคอยกันไหม ผมอยากรู้ว่าความสูงหอคอยมันอยู่เท่าไหร่ อันนี้ก็สูงมากเลยนะมันสูงมากเลยนะทุกคนเนี่ย มันสูงมากเลย โหโคตรสูงอะ ทำหอคอยมาซะสูงแต่พอเข้าไปใช้แค่ชั้นเดียว เข้ามาคุยเราผมขออนุญาตลัดขึ้นมาทางนี้เลยแล้วก็ให้เรามาเปิดเสาวาร์ปให้เรามาคุยตัวกับตัวนี้นะทุกคน ให้เรามา quest เพื่อเปิดประตูตรงนี้ให้เราไปตีกวางมูส20หรือ10ตัวเนี่ยกวางมูสที่เราบินผ่านมาตรงนู้นนะเรามาเปิดมา หลังจากที่เราตีเขาได้ให้เรามาส่ง quest แล้วเราก็มาคุยกับตัวนี้ หลังจากที่เราเข้ามาแล้วเนี่ยคนที่ฟาร์มถึงเวล23แล้วเนี่ย คนที่ฟาร์มถึงเวล23เนี่ยหรือฟาร์มถึงเวล20ก็เนี่ยให้ run ยาวได้เลยแต่ถ้าคนที่ฟาร์มถึงเวล20เนี่ยเขาให้มาฟาร์มตรงนี้ก่อน นะทุกคนแล้วหลังจากนั้นเราก็ค่อย run ยาวแล้วก็ตามเส้นทางมาเลยนะทุกคน ผมจะไม่เปิดเสียงเพลงนะทุกคนเพราะว่ากลัวติดลิขสิทธิ์ ตามมาเลยทุกคนนี่ตรงนี้เลยที่เรา obby ไปเลยนะทุกคนที่เรา obby ไป obby ก็ง่ายๆนะทุกคน คนที่เราตามมายาวๆเลย บอกไว้ก่อนเลยว่าถ้า ขอบอกไว้ก่อนว่าในเนี้ยมันไม่ในที่ในถ้ำเนี้ยที่เราจะเข้าไปแบบมันไม่มีเสาวาร์ปเว้ยเราต้องคือแบบเราแบบตายแล้วตายเลยอะไรประมาณนี้ตายแล้วคือเดินไกลเลย นะ ขอแบบ คือแบบคนที่อุตส่าห์เดินมาสักไกลสุดท้ายมาตายเนี่ย งั้นให้เรากระโดดตาม obby ที่มันมีให้นะทุกคนหรือจะลัดก็ได้นะทุกคนตรงนี้ยังไม่สามารถเอ้ยลัดได้แล้วดีกว่าไปลัดกันยาวๆเลย โอ้ยติดปีโอ้ยติด นี่คือเราสามารถลัดได้เลยนะทุกคน ทุกคนคิดว่ามันไปทางไหนต่อวะ ให้ทางนี้แหละ เราสามารถลัดมาได้นะทุกคนนี่ ไม่ต้องไปกระโดด obby ครับเสียเวลาครับลัดได้เลยเดี๋ยวเจอแบบนี้ลัดไปเลย แต่ถ้าเจอทางที่เขาบังคับให้ obby แล้วก็ obby ไปเถอะ <sighs> ตอนนี้ก็จะมีงูนะทุกคนมีน้องงู ไปทำไมไปกระโดด obby ทำไมเราดัดมาเลยตรงนี้เลยนี่ใกล้กว่าต้องเยอะ ไม่เปลืองเวลาด้วย ให้เรามาคุยกับ NPC ตัวนี้ซึ่งมันก็คือ NPC ตัวเดียวกับที่อยู่หน้าหอคอยให้เรามาคุยเพื่อเปิดประตูนี้นะทุกคนนี่สำหรับคนที่เวล23แล้วถ้าคุณพี่ฟาร์มเวล20ก็มาฟาร์มนี้ต่อได้เลย ให้ใช่เหรอ ความจริงเวล20ก็ฟาร์มตรงในหอคอยได้หรือก็จะมาฟาร์มนี้ก็ได้ให้เราทำ quest 23บอสสุดท้ายก็คือให้เราไปตีไอ้งูพิษเนี่ย20หรือ10ตัวนี่แหละผมลืมนะจากนั้นเนี่ยให้เรากลับมาส่ง quest แล้วมันจะเปิดประตูให้เรา ไปกันแล้วเราได้เวลาไปตีบอสตัวสุดท้ายแล้ว ทางโคตรอลังการอ่ะว่าโลกหนึ่งมันอลังการกว่าโลกสองอ่ะโลกสองว่ามันไม่ค่อยอลังการสักเท่าไหร่ เทคนิคลับนะทุกคนให้แดดมา ให้เราเข้ามา นี่เราก็จะอยู่ในป่าใส บอสตัวนี้เนี่ยเป็นไปได้นะทุกคน พาเพื่อนมาด้วยก็ได้นะทุกคนถ้าผมอยากจะลองโซโล่ถ้าผมโซโล่ไหวเนี่ยก็เอาก็นั่นแหละ ผมยังไม่เคยได้ของ drop จากบอสเลยนอกจากไอ้ 50% กำนี้แหละ แต่ได้อัน 5% บ้างว่ะ ได้ชุดเกราะว่ะ พื้ ทุกคนระวังวาง skill ของบอสดีๆนะทุกคน ให้เราเนี่ยเคลียร์ลูกน้องไปก่อนได้เลยถ้าเรามากับเพื่อนเนี่ยให้เพื่อนเราเคลียร์ลูกน้องหรือไม่ก็ให้เพื่อนเราไปตีบอสแล้วเราก็เคลียร์ลูกน้องไป แล้วเราก็ค่อยมาร่วมมือร่วมใจกันตีบอสนะทุกคน บอสเนี่ยสำหรับคนที่เวลเยอะแล้วเนี่ยมันก็จะตีง่ายนะทุกคนแต่คนที่เวลยังน้อยอยู่เนี่ยประมาณ20กว่าๆก็ถือว่าตียาก ระวัง skill ทุบดาบของมันแบบนี้นะทุกคนเพราะว่าไม่ถ้าคุณโดนไปทีคุณจะบ้านบึ้ม นี่ ก็ตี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 ไป บอสใกล้ตายแล้วทุกคน เว้ยบอสตายแล้ว เกลือเหมือนเดิมครับ แต่คุณไม่ต้องสนหรอกครับว่าคุณจะเกลือไหมถ้าคุณตีบอสได้แล้วเนี่ยให้คุณไปที่ตรงนั้นเลยอะทุกคน คุณแยกมาใช้สักขีบอสได้ หลังจากนั้นเราก็ let's go to โลก2ได้เลยหรือฟ้า2อะตอนนี้ผมก็เปิดเราทั้งสามโลกเลยนะทุกคนไปเราไปชั้น2เลย ซึ่งผมจะบอกธีมก่อนเลยนะทุกคนธีมของโลกที่หนึ่งเนี่ยมันก็เหมือนเกม LRPG ทั่วไป แต่พอมาโลกสองเนี่ยเหมือนจะผมไว้ก่อนเลยมันเหมือนเป็นแบบเขาเรียกว่าแนวแบบนรกอะเออนรกเออมันเหมือนนรกนะเอาจริง เป็นแบบแนวนรกอะเออนรกแตกอะเออ สำหรับคนที่อยากให้ผมสอนฟาร์มโลกที่สองนะครับ นะครับ ก็อย่าลืม ผมอยากเทียบนกฟินิกซ์กับเพื่อนเอ้ยผมตัวใหญ่กว่าไว้ ก็คือสัตว์ขี่ที่ผมขอบอกก่อนเลยว่าเกมเนี้ย ถ้าไปซื้อสัตว์ขี่มาเราจะได้ตัวน้อยมากอันนี้อย่างช้างเนี่ยที่ผมไปซื้อมาเนี่ยดูตัวน้อยเลย แต่คนอื่นใส่ตัวอย่างใหญ่ อ่ะผมจะบอกสัก quest หนึ่งก่อนแล้วกัน ก็คือ ของฟรีโอเคค่ะ โอเค เรียบร้อยครับ เงียบๆไว้นะเงียบๆไว้นะทุกคน ก็เราจะบอก quest แรกกันเลยให้เราฟังเน็ตเนี่ยอีพะ <gasps> เอเลนนี่คือเอเลนในชาติในหลังจากที่เขาตายไปแล้วเขาก็กลับชาติมาเกิดใหม่ แล้วก็กลายเป็นเกะ ให้เราฟังเน็ตถึงเวล28นะทุกคนโอเค เราเกิดน้ำแค่นี้พอ แต่คุณก็ดูเท้าเองแล้วกันนี่ก็คือทางจาก quest แรกไปถึง quest ที่สองมันไกลกว่านี้นะทุกคน ผมเลยบอกให้ทุกคนเนี่ยไปฟาร์มสัตว์ขี่มาก่อนเลย ฟาร์มสัตว์ขี่ตัวอะไรก็ได้อะไรก็ได้เออตัวอะไรก็ได้ที่โลกหนึ่งอะที่มันหาได้จะเป็นหมาป่าหรือบังหำเต่าหรือ แต่ถ้าเป็นหมูป่าเนี่ยคือดี โอเค และสำหรับคลิปที่ตอนลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับสำหรับผู้ที่อยากให้ผมทำวิธีการฟาร์มโลกที่สามเอ้ยโลกที่สองเนี่ยให้เนี่ยคอมเนี่ยให้กดไลค์และคอมเมนต์ว่า ให้คอมเมนต์ว่าสอนฟาร์มโลกสองหน่อยโอเคสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ